เมื่อแพทย์ผู้มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้นมาขอคำสอนจากพระพุทธเจ้า จะได้รับบทเรียนใดที่แตกต่างจากการรักษาทางกายหรือไม่ ในสมัยพุทธกาลมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนามว่าชีวกะโกมารภัจเป็นราชแพทย์ของพระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าอชาตศัตรู มีชื่อเสียงโด่งดังในการรักษาคนไข้ เคยผ่าตัดและรักษาโรคที่แพทย์อื่นไม่สามารถรักษาได้ ชีวกะมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์และถวายการรักษาเป็นประจำเมื่อพระองค์และพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเจ็บป่วย วันหนึ่งหลังจากถวายการรักษาแล้วชีวกะได้กราบทูลขอฟังธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวกะเจ้าเป็นแพทย์ที่เก่งกาจสามารถรักษาโรคกายได้ แต่รู้หรือไม่ว่ามีโรคอื่นที่ร้ายแรงกว่าโรคกาย ชีวกะทูลถามด้วยความสงสัย พระพุทธเจ้าจึงตรัสแสดงว่าโรคแห่งจิตใจมี3ชนิดคือโลภะโทสะโมหะ นี่คือโรคร้ายที่ทำลายชีวิตทั้งชาตินี้และชาติหน้า โลภะคือความโลภทำให้คนเห็นแก่ตัวไม่เมตตาผู้ป่วย รักษาเพื่อเงินทองเท่านั้น โทสะคือความโกรธทำให้แพทย์ขาดความอดทนต่อผู้ป่วยยุ่งยากและเลือกปฏิบัติคนไข้ โมหะคือความหลงทำให้ไม่เห็นความทุกข์ที่แท้จริงของผู้ป่วย คิดว่าการรักษาโรคกายเท่านั้นคือการช่วยเหลือที่สมบูรณ์ พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าแพทย์ที่ดีที่สุดควรรักษาทั้งกายและใจ มีความเมตตาแก่ผู้ป่วยทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ และรู้จักให้ธรรมะเป็นยารักษาใจที่เจ็บปวด แล้วพระองค์ทรงสอนชีวกะถึงพรหมวิหารสี่ที่แพทย์ควรมีคือเมตตาความรักใคร่ผู้ป่วยทุกคน กรุณา ความเมตตาเห็นใจความทุกข์ มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้ป่วยหาย อุเบกขา ความเป็นกลางและไม่ลำเอียงการรักษา เมื่อฟังธรรมเทศนาแล้วชีวกะเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การเป็นแพทย์ที่สมบูรณ์ต้องรักษาทั้งกายและใจของผู้ป่วย ต้องมีเมตตาเป็นหลักไม่เห็นแก่เงินทอง และให้ธรรมะเป็นยาบำรุงจิตใจด้วย นับแต่นั้นชีวกะได้นำคำสอนไปปฏิบัติกลายเป็นแพทย์ที่ไม่เพียงรักษากาย แต่ยังให้กำลังใจและแนะนำธรรมะแก่ผู้ป่วยทำให้ได้รับความเคารพนับถืออย่างยิ่ง การรักษาที่สมบูรณ์ต้องครอบคลุมทั้งกายและใจ แพทย์ที่ดีต้องมีเมตตาเป็นหลัก และรู้จักใช้ธรรมะเป็นยารักษาจิตใจที่เจ็บป่วยควบคู่ไปกับการรักษาโรคทางกาย